เหมือนกันก็เลยเอาทองให้ก็ได้อะไรอย่างงี้
เท่า เรานี่แหละพูดให้ฟัง
เอาเหรอ
ไม่ใช่
เอา
อ๋อแสดงว่า
ไม่ใช่
บอกว่า
ทอง
ผิดละ
เนี่ยนะถ้าให้ตังค์ถ้าให้เงินก็จะได้คืนนะ เป็นแบบหงจุ้ยเอ้ยใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
เคล็ด
เคล็ด
อ่า
แสดงว่าทองนี่คือเข้ากองกลาง
เชื่อ ไม่เข้าให้เขาเก็บให้เขาเก็บ
เก็บ ใช่ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทองด้วยแหละ
ครับ เขาก็งงเหมือนกันว่าซื้อทองให้
ไม่เคยได้
ฉันแก่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
แล้วไม่ได้ห่อด้วยนะให้เป็นซิปล็อก
บ้าแต่ตอนนี้ทองก็แพงมากนะเออ ครับแต่เขาก็มีเยอะอยู่แล้วแหละแต่แค่ซื้อบวกเข้าไป
อู้
ไม่เยอะ
จริงเหรอคิมมีเยอะเหรอทอง
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ
เออ
ไม่เยอะ
อืมไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ
ฮะ ไม่เยอะ
เออ
อ่า
นี่
แต่ไม่มีแผนที่จะเทขายใช่ไหม
ยังนะ
โอ้ยไม่มีอย่าง
ใช่
เขา70,000แล้วนะ
ยังไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น
ขึ้น
เออ
อะไรนะ
ร้อยถึงแสนก่อน
แต่คิมก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองใช่ไหม
มีไหม
อย่างปีก่อนๆเราจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยากได้อะไรเลยค่ะณจุดนี้ รู้สึกว่า happy แล้วว่า
อย่างพี่หมากมีความเป็นห่วง ในพี่คิมในวัยนี้ไหมเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โหไม่น่าห่วงเลยครับเขาดูแลตัวเองดีกว่าผมอีก
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็น่าเขารับผิดชอบตัวเองได้ดีมากอยู่แล้วก็โตขึ้นทุกๆปีทุกๆครั้งอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
หรือเพราะว่าด้วยคิมเมื่อปีที่แล้วไปปีแล้วเราผ่านจุดที่จะต้องกังวลไปแล้วเรื่องสุขภาพนู่นนี่นะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
มันโล่งขึ้นเยอะไหมหรือว่า
โอ้ยโล่งเลยอ่ะคิมพูดตลอดเลยแบบอาจจะฟังดูแก่เนาะเจนซีอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
จริง
พูดถูกอ่ะพูดถูกด้วยอาจจะพูดถูกเออ
จริง
จริง
ๆใช่ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่เจ็บไม่ป่วยคือที่สุดแล้วเพราะเวลาเราเจ็บป่วยมันไม่ใช่แค่ร่าง
โชคดีมากใช่
physically อ่ะมันคือ mentally ด้วย
อืม
มันคือทั้งจิตใจที่วิตกแล้วพอเราวิตกก็ยิ่งแย่ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยอ่ะมันก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
คือต้องดูแลตัวเองกันนะคะ
อืมอืม
แต่ณวันนี้ฝุ่น
แล้วสุขภาพตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างคิม
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็คือก็ปกติแล้วค่ะ
อืม
แต่ภูมิแพ้ก็อาจจะต้องรักษาไปตลอดชีวิตแหละ
อืม อื
ใช่
ม
อ่ะ
เพราะว่าเนี่ยพอมี PM ก็ฟึดฟัดอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่าง
ฝุ่นมาเยอะ อืม
overall ไม่ก็โอเค
หายแล้ว
แสดงว่าไป check up มาเรียบร้อยแล้วว่า
ใช่
ไม่มีเชื้อละ
ก็แสดงว่าพร้อมแล้ว
ฮะ
พร้อมแล้ว
ขั้นต่อไป
<laughs>
ยังงานแต่งมันยังไม่จบไงคะ
เออ
เรายังต้องเดินทางกันอีกเยอะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือต้องกั้นไว้ก่อนหมายถึงว่า
กันไว้ก่อน
เธอกัน
ไม่ใช่กัน
ต้องกันเฮ้ย
หมายถึงต้องแบบ
กักเออ
ซึบซึบซึบ
ต้องวางแผนต้องวางแผน
ใช
วางนานนะวางนานนะแผนเนี้ย
่ ก็นานนะมันก็คิดอยู่ทุกวันนะว่าแบบเมื่อไหร่ดีหรือไม่มีดีหรือว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคุณย่าเขาเราก็คุณย่าเขาว่าไงบ้างกับการที่เราต้องรอเขาทุกอย่าง
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีพร้อมกับเราเขาอยากมีเพื่อนที่แบบว่าท้องไปด้วยกันมันก็ได้หลายๆคนเพื่อนเขาอะไรก็มีท้องมีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบอยากท้องด้วยกันอยากมีประสบการณ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่คิมก็เดี๋ยวดูอีกที
เออ
อาจจะพร้อมกันก็ได้
เออ
ซึ่งเราพูดมาหลายครั้งพี่ว่าใช่ เออเออ
พอย่าเป่าหูเนาะ
อะไรแต่ถ้าในมุมของหมากได้คุยกับณเดชน์ไหมว่าเออเนี่ยเราจะมีพร้อมกันหรืออะไรยังไง
โอ้โห ก็ไม่ได้คุยเรื่องความพร้อมครับคุยกันว่าแบบมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โห
เออเขาอยากมีเยอะอยู่
เออ
<laughs> เราก็หันไปมองนะฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอยาก ฟุตบอลทีม
โอเคตามสบายตามสบายเราก็คงแบบแล้วแต่ใครแล้วตัวใครตัวมันแล้วกัน
เออ
ใช่
แล้วอย่างหมากสะดุดยังไง
เออเราจะโดดยัง
หืม
สะดวกยังไง
ไงไหวแค่ไหน
สะดวกยังไงอย่างที่บอกไปครับก็ยังอยากได้คนเดียว ก็อยากได้คนเดียว
ใช่ค่ะ
เออ
ชอบลูกคนเดียว
เออแต่วันนั้นคิมบอกว่าคิมอยากได้แฝด
เออ อืมใช่เปล่า
ไม่
ใช่เปล่า
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะถ้ามันได้แฝดมันก็จบเลยนะครบจบ
เออพร้อม
มันไม่จบนะ
คนเดียวคนเดียวก็จบได
มากกี้ก็ยัง้ไม่จบเลยนะตอนเนี้ย ลูกอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เออ
7-8 ขวบแล้วอ่ะยังไม่
เออ
เออ
จบเลยอ่ะ
เออ
เออไม่ก็คือตอนนี้ยัง ไม่รู้ยังตีกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะยังไงดี
พูดถึงงานปาร์ตี้สลัดโซนเนี่ย
เดี๋ยวรอ ปาร์ตี้สละโสด
สลัดโซนเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ตามที่เห็นในภาพเลยค่ะสวยงามมากๆแล้วก็
อืม
สวยงาม
ดีใจที่